สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาในเมนูเมี่ยงปลาทูค่ะ ก็ทำการต้มเส้นก่อนนะคะให้สุก แล้วก็ทำการไปกรองนะคะ เอาน้ำออกแล้วก็ล้างน้ำ แล้วก็มาทอดปลาทูค่ะ แล้วเราก็ไปเก็บผักที่ข้างบ้านของเราค่ะทุกคน ก็มี cos red oak green oak ค่ะ เก็บเสร็จนะคะ เอาเจอเด็กพอดีเลย หอมหอม แล้วเราก็พาน้องไปอาบน้ำค่ะทุกคน เอาไปแช่น้ำประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้น้องดูดน้ำนะคะ แช่ไว้แบบนี้ แล้วเราไปทำน้ำจุ้ม น้ำจิ้มกันค่ะทุกคน ก็ใส่รากผักชีนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าลงไปค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ ชอบไม่ค่อยเผ็ดก็ใส่นิดนึงก็พอค่ะทุกคน แล้วเราก็ทำการตำให้น้องพอแหลกไม่ต้องถึงละเอียดมากนะคะทุกคน ระวังกระเด็นเข้าตาด้วยนะคะ ต่อไปก็ใส่ถั่วตัด ถั่วตัดใส่หนึ่งห่อไปเลยค่ะ ชอบแบบเข้มข้นเข้มข้นใส่ไปเลยค่ะ ตำให้ถั่วตัดละเอียดไม่ถึงกับละเอียดแบบ เป็น ละเอียด ให้พอแบบมี texture ของถั่วตัดนะคะ ใส่ถั่วตัดเพิ่มความมันความกลมกล่อมนะคะของถั่วแล้วก็มีส่วนของน้ำตาล น้ำตาลนะคะ มันเป็นน้ำตาล น้ำตาลอะไรสักอย่างน้ำตาลมะพร้าวหรือเปล่า เพราะน้ำตาลทรายแดง มันจะมีความหอม แล้วเราก็ใส่น้ำปลาใส่น้ำใส่ชูรสเข้าไปนะคะ แล้วก็คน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  เราใช้เปลี่ยนเป็นช้อนก็ได้นะคะทุกคน ถ้าใช้สากไม่สะดวกเนาะ ใช้ช้อนมากคนจะสะดวกกว่าค่ะ แล้วก็ลองชิมดูนะคะ ได้รสชาติที่ต้องการแล้วหรือยัง บีบมะนาวเข้าไป มะนาวก็ใช้ประมาณหนึ่งลูกนะคะ หนึ่งลูกกว่าๆนะคะ คุณภูมิจะชอบรสชาติออกเปรี้ยว เค็ม หวาน แล้วก็ชิมดูก่อนนะคะ ถ้าถูกใจแล้วก็ค่อย จัดใส่จานนะคะ แต่ถ้าไม่ถูกใจเราก็ปรุงเพิ่มค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง แล้วก็ ดูว่า หวานหรือยัง ถ้าหวานแล้วก็ไม่ต้องใส่ ถ้า ถ้าหวาน ถ้าไม่หวานนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง ถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่มะนาวลงไปนิดนึง เอารสชาติที่เราต้องการนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะทุกคน ค่อยๆปรุง ค่อยๆชิมไปเรื่อยๆนะคะ ได้รสชาติที่ต้องการนะคะ พอได้รสชาติที่ต้องการแล้ว เราก็ใส่ผักชีนะคะ เพิ่มสีสันให้ดูรับประทานนะคะ ให้ดูน่ารับป ทานลงไปนะคะ เราไม่ต้องใช้มีดนะคะ ใช้กรรไกรตัดเลยเพื่อความสะดวกนะคะ สาวเกาหลีเขาทำแบบนี้กัน ก็ใช้กรรไกรในการตัดเลยจะได้ไม่ต้องเปื้อนเขียงนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็คนๆๆพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ปลาทูที่เราได้นะคะ ก็มาจัดใส่จาน แล้วก็ส่วนขนมจีนแห้งที่เราไปต้มแล้วก็มาม้วนๆๆแล้วก็จัดใส่จานแบบนี้ให้ดูน่ารับประทานนะคะทุกคน แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้ม แล้วเราก็มาจัดผักแบบนี้ จัดผักให้ดูน่ารับประทาน วันนี้เรามีแค่ green oak red oak แล้วก็ cos นะคะ ส่วนใบสะระแหน่ไม่มีนะคะ ไปกินกัน